สวัสดีครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันวันนี้นะครับ ก็ช่วยไปกดติดตามพร้อมกดลูกกระดิ่งนะครับ จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่นะครับ วันนี้มาแนะนำเทคนิคในการออฟไลน์นะครับ หรือ Log Out ตัว Messenger ของ Facebook ออกมานะครับ ปกติแล้วตัว Messenger เนี่ยบางทีถ้าเราไม่ได้ปิดไปนะครับ แอปมันก็จะออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ บางคนอาจจะแบบไม่ต้องการให้คนอื่นมาคุยด้วยทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะต้องการพักผ่อนหรือแบบว่ายังไม่อยากคุยนะครับ นี่เราจะปิดมันได้ยังไงก็จะมี 2 วิธีนะครับ สำหรับคนที่ดาวน์โหลดแอปมานะครับ มีตัว Messenger ตัวนี้ แล้วถ้าเปิดใช้งานไปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะออฟไลน์ได้ จะต้องมาเคลียร์มันออกจากใน Send Item ก่อน Recent Item นะครับ เคลียร์ทิ้งไปอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเข้ามาที่ Setting นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตัวแอป เลือกไปที่ Messenger นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วมาที่เก็บนะครับ แล้วก็จัดการข้อมูลลบทิ้งนะครับ แค่นี้ สถานะแชทของเราก็จะเป็นออฟไลน์แล้วครับ อันนี้เวลาจะเปิดใช้งานอีกครั้งก็แค่ไปแตะที่ไอคอน Messenger นะครับ มันก็ ถามว่า เอ๊ะ ใช่ เราหรือเปล่านะครับ ถ้าเรา มีการ ลง Facebook หรือ log on ตัวแอป Facebook ไว้นะครับ เราก็แค่แตะไปที่ชื่อเราแค่นั้นเอง ตัว Messenger ของเราจะออนไลน์ขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลงตัวแอป Facebook ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้2ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม Facebook ต้องแยกแอปมาด้วยนะครับ ต้องคือใครที่จะต้องดูหน้าฟีด Facebook บ่อยๆ ก็จะต้องไปโหลดตัวแอปชื่อ Facebook ไว้ ใครที่คุยบ่อยนะครับ ก็ต้องไปดาวน์โหลดตัวแอป Messenger ไว้นะครับ ก็กลายเป็นว่าต้องมี 2 แอป แต่บางคนเขาก็ไม่ได้มีตัวแอป Facebook ลงไว้ในเครื่องนะครับ บางคนใช้คุยอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ดูหน้าฟีดไม่สนใจ ฟีดเลยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่มี Facebook แอปในเครื่องนะครับ ก็เข้ามาที่ Facebook แอปเรานะครับ เสร็จแล้วมาที่ 3 ปุ่มด้านบนนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่3ปุ่มเดี๋ยวไอ้3ขีดเนี่ยนะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ ตั้งค่าบัญชีผู้ใช้นะครับ เสร็จแล้ว ก็มากดที่นี่นะฮะ การรักษา ความปลอดภัยเข้าสู่ระบบ กดเข้ามานะครับ กดเข้ามาแล้วให้สังเกตตรงนี้ครับ ตรงสถานที่ ที่คุณเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วให้ดูอันที่มันเป็น Messenger เห็นไหมครับ มันจะมี 2 ตัวนะครับ เป็น Facebook App อันหนึ่งกับ Messenger อันหนึ่ง ให้เรากดไปที่ตัวที่เป็น Messenger นะครับ เสร็จแล้วก็กดออกจากระบบ เรียบร้อยแล้วครับ เท่านี้สถานะไอตัวแชท Facebook ของคุณก็จะกลายเป็นออฟไลน์แล้วนะครับ คนก็จะไม่เห็นเราชื่อเราเขียวแล้วนะครับ คุยไม่ได้นะครับ ก็เนี่ยครับ วิธีที่2เนี่ยอาจจะง่ายกว่านะครับสำหรับคนที่โหลดแอป Facebook ลงเครื่องไว้นะครับ แต่ว่าใครที่ไม่ได้มีแอป Facebook ก็ต้องไปใช้วิธีแรกนะครับ ใช้ ใน Messenger เอานะครับ แล้วก็ไปเคลียร์ Data เอานะครับ โอเค ขอให้ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามพร้อมรูปกระดิ่งนะครับ จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ